สวัสดีครับกับผมนายเดมอนนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเกมแนวสยองขวัญเกมใหม่นะครับ จากทีมพัฒนาเกมอย่าง Bloober Team นะครับ มีผลงานล่าสุดอย่าง Silent Hill สอง Remake นะครับ โดยเกมนี้จะเป็นไงบ้างก็มาดูกันครับ เกมนี้นะครับมีชื่อว่า Cronos The New Dawn นะครับ เป็นเกมแนว Survival Horror นะครับ ถ้าใครเห็นชื่อเกมก็คาดว่าจะเดาออกได้อยู่แล้วครับ ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับเวลา โดยเราจะได้รับบทเป็น เอ็น ดี สามห้าเจ็ดหก นะครับ ที่มาสำรวจเพื่อหาสาเหตุของโรคประหลาดชนิดหนึ่งในเกมนะครับ ที่ถูกเรียกว่าเชนนะครับ โดยโรคนี้เนี่ยจะส่งผลให้มนุษย์เกิดการกลายพันธุ์ แล้วก็พยายามที่จะไปรวมร่างกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับ โดยไม่สนว่าสิ่งมีชีวิตนั้นจะมีชีวิตหรือตายไปแล้ว ก็จะเป็นศัตรูหลักของเกมนี้เลยนะครับ โดยจุดขายของศัตรูเกมนี้ก็คือ อย่าให้มันไปรวมร่าง ซึ่งอันนี้ก็คือรวมถึงศพรอบตัวมันอีกด้วยนะครับ คือเมื่อมันรวมร่างมันจะแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็เดิมทีไอ้ตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ตายง่ายๆอยู่แล้วด้วยครับ โอเค เรามาดูเริ่มจากแนวการเล่นก่อนนะครับ เกมนี้แนวการเล่นเป็นแนวเดินยิงบุคคลที่สามที่ต้องบอกว่าตัวละครของเรานั้นมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างช้ามาก แล้วก็ไม่มีระบบอย่างการกลิ้งหลบอะไรแบบนั้นด้วย ซึ่งสิ่งที่เราทำได้หลักๆนะครับ มีแค่ไม่กี่อย่างก็คือการเล็งยิง การชก การกระทืบ แล้วก็การใช้ไอเทมพิเศษ จากที่เห็นนะครับ ก็มันไม่มีอะไรที่ช่วยเรื่องของการหลบหลีกเลย ดังนั้นทำให้การเล่นมีความกดดันนะครับ เพราะว่าตัวเรานั้นมีความสามารถที่ค่อนข้างจำกัดครับ ถึงแบบนั้นนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไร้ความสามารถซะทีเดียว เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ได้มามือเปล่า ต้นเกมนะครับจะมีปืนสั้นให้ ซึ่งปืนนี้นะครับก็มีความสามารถในการที่จะชาร์จยิงได้อีกด้วย โดยที่เราไม่ต้องเสียกระสุนเพิ่มแต่อย่างใด แล้วก็ตัวเราเองก็มีระบบคราฟมาพร้อมในตัว คือเราสามารถสร้างกระสุนได้ครับ หากมีวัตถุดิบเพียงพอ เพราะงั้นเราจึงสามารถสู้ได้เช่นกัน แล้วเกมนะครับมีหน่วยเงินที่เรียกว่า Energy นะครับ ใช้สำหรับการซื้ออัปเกรดอาวุธอีกด้วย ตรงนี้นะครับก็เลยช่วยให้เกมเนี่ยมันมีความ balance มากขึ้น คือเราสามารถสู้ได้เช่นกันนะครับ และอีกส่วนนะครับที่เข้ามานอกจากอาวุธก็คือเรื่องของ Ascent นะครับ ที่ดูไปมันก็เหมือนเรื่องของการรับวิญญาณเข้ามาครับ โดยมันจะเพิ่มโบนัสพิเศษให้กับตัวเรา เช่น มีความสามารถในการเก็บ Energy มากขึ้น หรือมีความสามารถในใช้ปืนสั้นได้ดีขึ้น เพียงแต่ว่ามันก็จำกัดช่องครับ มีแค่สามอันเท่านั้น แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ได้ คือถ้ามีอันใหม่ต้องลบของเก่าออกเท่านั้นครับ ตรงนี้นะครับก็ถ้าใครไม่เคยไปอ่านไกด์เกมนี้มาก่อนก็อาจจะเลือกผิดได้ครับ ต่อมาก็พูดถึงศัตรูหลักของเกมอย่างเชนบ้างนะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับศัตรูค่อนข้างอึดนะครับ ก็คือการยิงปกติเนี่ยค่อนข้างไร้ประโยชน์เลย คือถ้าจะยิงก็คือต้องชาร์จแล้วค่อยยิงครับ แล้วก็เพื่อรักษากระสุนและตัวเราเองนะครับ ก็คือต้องมีความแม่นยำพอสมควรนะครับ เพราะศัตรูเนี่ยมันมีทั้งเคลื่อนไหวเร็ว แล้วก็บางตัวก็อึดอย่างมากเลย รวมถึงมีเรื่องของการบังคับด้วยครับ อย่างเช่นบอสนะครับ ที่เป็นพื้นที่บังคับ และถ้าหากเราไม่ได้เตรียมตัวมาดีพอเนี่ย กระสุนอาจจะไม่พอฆ่าได้ครับ เพราะงั้นนะครับ กระสุนทุกนัดต้องเน้นให้โดนครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ด้วยความที่ว่าเกมนี้เนี่ย ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของเกมนะครับ นั่นก็คือช่องเก็บของของเราครับ เกมนี้มีช่องเก็บของค่อนข้างเล็กมาก แล้วก็จำกัดอย่างมาก ของบางอย่างเนี่ยมันไม่นำมาซ้อนกันให้ครับ มันนับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งช่องเลย ซึ่งทำให้การจัดการของนะครับ ยากมาก ซึ่งจากปัจจัยทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เราต้องกดดันก็คือบรรยากาศของเกมครับ คือเกมนี้นะครับ ตลอดเส้นทางของเกมเนี่ย มันแทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย ทำให้เสียงอะไรก็ตามนะครับ แค่ว่าดังเล็กน้อยเนี่ย มันก็บังคับให้เราต้องหันไปมองละ โดยเฉพาะเมื่อเราเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้อะไรกับเกมนี้เลยนะครับ คือบรรยากาศเกมนี้ค่อนข้างกดดันและน่ากลัวมากนะครับ โดยเฉพาะไอ้สภาพของก้อนเนื้อที่อยู่ตามทางนะครับ ที่เกิดจากการรวมตัวของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันจะมีอะไรออกมาได้เสมอ ก็ทำให้เรา ค่อนข้างหวาดระแวงกับมัน แต่ถึงกระนั้นนะครับ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่เราต้องเดินไปเพื่อดำเนินเนื้อเรื่อง ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างกดดันพอสมควรเลยครับ ต่อมามาอีกส่วนหนึ่งนะครับ นั่นคือเรื่องของกราฟิกเกมนี้นะครับ ส่วนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเกมมีเทคโนโลยีค่อนข้างเป็นปัจจุบันอยู่แล้ว ปัญหาคือเกมนี้นะครับค่อนข้าง optimize มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ frame rate ตกค่อนข้างบ่อยนะครับ แม้ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบ ดี แอล เอส เอส นะครับที่เปิดแล้วเฟรมก็ยังไม่เสถียรอยู่ดี อันนี้ผมลองปรับภาพแบบต่ำดูแล้ว ตัวเกมก็ยังมีปัญหาที่ว่าอยู่นะครับ โชคดีว่ามันจะมีแค่บางพื้นที่แล้วก็เป็นแค่สักพักแล้วก็หาย แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีความน่ารำคาญครับ แต่ก็ยังเล่นได้ปกติครับ สรุปนะครับ Cronos The New Dawn เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเกมนี้เป็นเกมที่มอบความรู้สึกเหมือนตอนเล่น Dead Space ภาคแรกนะครับ ที่ไม่ใช่รีเมคนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันมอบทั้งความกดดัน บรรยากาศที่ไม่น่าไว้วางใจ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไร้ทางสู้เลยทีเดียว คือตรงนี้ผมมองว่ามันคือความพอดีครับ คือเราไม่ได้เก่งเวอร์ศัตรูก็ไม่ได้โหดร้ายเกินไปนัก แต่ในช่วงแรกก็ต้องยอมรับนะครับว่าเล่นไปได้แบบช้าๆ คือค่อยๆเดินสำรวจด้วยความที่ไม่รู้นะครับ และการต่อสู้กับศัตรูตัวแรกนะครับ ก็ต้องยอมรับครับว่าตาย คือไม่รู้อะไรกับมันเลย ซึ่งพอรู้หลักแล้วก็เริ่มชินก็เล่นได้ไวขึ้น แต่ตัวเกมก็ยังรักษาความกดดันไว้อยู่ตลอดเกมครับ โดยเฉพาะนะครับ มีเรื่องที่หักมุมอยู่ก็คือไอ้เกมเนี้ยมันดันมีแมว ที่มันเหมือนก็มีไว้ให้เราแบบพักผ่อนใจนะครับ สักนิดนึงก็ยังดี ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เหมือนกัน ซึ่งใครหาเกมแนวที่น่ากลัว แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงแบบไร้ทางสู้เลยทีเดียว ผมก็ขอแนะนำเลยนะครับเกมนี้ Cronos The New Dawn ครับ โอเคครับ แล้วผมก็ขอจบ Review ไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ